สวัสดีครับพี่น้อง FC คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนเด้อครับผม ช่างไพครับพี่น้อง ครับ ได้ออกมาให้กำลังใจอู่ช่างร้อยครับ มื้อนี้ก็ติดระบบไฟครับ เดินระบบไฟเรียบร้อยแล้วครับ คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ทุกๆกำลังใจครับ ว่าสิบ่ออกมาดอก มื้อนี้ก็ได้ออกมาหาน้องกันนะ มื้อวานบ่ได้ออกมาครับพี่น้อง <laughs> ติดระบบไฟครับ ไล่ระบบไฟให้เรียบร้อยแล้ว เหลือส่วนบนพี่น้อง ติดแถวล่างแล้ว แล้วแถวบนก็สิติดประมาณเดียวกันนี่แหละครับ พอรถยาวครับ รถยาว เพราะว่าบางทีติดข้างบนนำ พอให้ทีมงานได้เห็นช่วงบนช่วงล่างนำ ตอนนี้ช่างไพก็อยู่อู่ช่างร้อยครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ระบบไฟก็เรียบร้อยแล้วครับ เหลือไฟส่องท้าย ส่องท้ายครับ เวลาไฟท้าย ไฟถอยพี่น้อง ไฟถอย ครับ ไฟถอยก็สิสั่งหลอด LED ให้แล้วพี่น้อง ครับ เบิดคันแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว คิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนครับ ครับ ช่วงโควิดมาก็พอดีแล้วครับ ทีมงานได้ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆ พี่น้อง มีเวลาได้เซฟตี้ได้หลายอย่างครับ มื้อนี้ก็ถือว่าช่างไพออกมาแล้วก็ทีมงานได้เดินระบบไฟไว้เรียบร้อยแล้วครับ ครับ รถคันน้อยก็ ฮอนด้าแจ๊สก็ใกล้สิแล้วแล้วครับ ประกอบเครื่องกันแล้วครับ น้ำท่วมแต่พุ้นละพี่น้อง ขี่ไปขี่มา ขี่ไปขี่มาสะอื้นเลย <laughs> น้องนุ่งก็กำลังประกอบให้พี่น้อง กำลังประกอบเครื่องยนต์ให้ ครับ ต่างให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ออกมารีวิวหลายกันครับ ตอนนี้อยู่ช่างร้อยแล้วพี่น้อง เครื่องฮอนด้าแจ๊สครับ ขวนเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะประกอบ อุปกรณ์ น้ำท่วมพี่น้อง แต่น้ำท่วมพุ้นละ แต่น้ำท่วมพี่น้อง บ่ขายดอกพี่น้อง ซ่อมไว้แต่ขี่จั่งซี้แหละครับ เอามาจากน้องหนุ่มโจเด้ครับ รถฮอนด้าแจ๊สก็ได้ เอามาจากน้องนุ่ง <laughs> เอา มื้อนี้ก็คืบหน้าไปเรื่องระบบไฟพี่น้อง เรื่องระบบไฟ ครับ ฝากติดตามพี่น้องมื้อละนิดละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจอู่ช่างร้อย ให้กำลังใจทีมงานช่างไพ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง FC ทั่วโลกเฮา ทั่วประเทศไทยเฮาพี่น้อง ช่วงนี้ก็ทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งอยู่ช่องยูทูบแล้วเบิ่งแต่ละคลิปนิดๆหน่อยๆพี่น้อง พอได้คืบหน้าไป บ่มีดาราพี่น้อง <laughs> อยู่นี่มีแต่ดารารถ ไอ้เวที ไอ้รถดั้ม ไอ้รถเกี่ยว ไอ้เวทีแหละครับพี่น้องอยู่นี่ <laughs> เอา ให้กำลังใจกันพี่น้อง เบิ่งรถเวทีไปนำแน่ เบิ่งรถเกี่ยวไปนำแน่พี่น้อง อยู่นี่เพิ่งได้รถเกี่ยวก็ได้ หลายแฮง นี่เข้ามาบ่ได้หมดเด้ครับ นี่จักคันละอยู่นี่ สี่ติ ทั้งหมดมีหกคันหมดติ ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไฟถอยพี่น้อง ไฟถอย ติดไฟระบบไฟถอย ครับ ป้ายทะเบียนก็ได้มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตีกรอบใส่อยู่ 830480 พี่น้อง ทะเบียนรถ ครับ เอาละพี่น้องเนาะ ฮักแพงกันสู่ผู้สู่คนเด้อ ขอบคุณครับ FC กดแชร์ กดไลค์ สั่นกระดิ่งให้ช่างไพพี่น้อง ขอขอบพระคุณหลายๆครับ พอติดระบบไฟแล้วก็จะพ่นสีภายในระบบแล้วก็สิเอาขึ้นไปขอนแก่นพี่น้อง ไปเก็บรายละเอียด ใส่แผ่นเหล็ก ใส่แผ่นซับเสียงต่างๆ ใส่ระบบเซฟตี้ต่างๆครับ เฮ็ดให้ระบบบ่ให้เครือบ่ให้สั่นล่ะพี่น้อง เวลาขึ้นลงทุกสิ่งทุกอย่างครับ อันใดเสริมทับก็สิเสริมเข้าไปครับ ให้มันแข็งแกร่ง เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฮักแพงกันสู่ผู้สู่คนครับ ฝากติดตามเรื่อยๆครับ ช่างไพก็สิรีวิวให้เรื่อยๆ มื้อสิเอารถขึ้นไป ช่างร้อยน้องร้อยก็สิบอกทีมงานว่าตรงนี้ขึ้นลงตรงนี้จุดนี้จั่งใดจั่งใดครับ ก็สิรีวิวกันจริงกันอีกมื้อหนึ่งครับ เปิดผับเปิดผับพุ้นล่ะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ฮักแพงสู่ผู้สู่คนครับ คิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนครับ สู้ๆ พี่น้องสู้ๆ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็สิผ่านไปได้ดอกพี่น้อง เป็นทั่วโลกครับพี่น้อง บ่ได้เป็นแต่ประเทศไทยเฮาดอก ทั่วโลกถือว่าโลกวิกฤตก็ว่าได้พี่น้อง เฮ็ดให้คนเข้มแข็งเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้คนสู้ต่อสู้ครับ ช่างไพก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หากินข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงกันสู่ผู้สู่คน ช่างไพก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกๆ กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ